สวัสดีค่ะ พ้อกันกับตาอีกแล้วค่ะมื้อนี้นะคะ กับช่อง Keetar Studio นะคะมื้อนี้ก็จะมาแบบเป็นสาระความรู้นะคะมื้อนี้นะคะตาก็จะมา สอนวิธีการที่เราจะไปตั้งค่านะคะ URL ของช่อง YouTube นะคะ สำหรับคนที่มีผู้ติดตามถึง100คนนะคะ ถึงจะสามารถที่จะไปตั้งค่า URL นะคะ URL ของช่อง YouTube นะคะ เป็นหยังเฮาคือตั้งค่า URL นะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะเอาไปเปิดสร้างรายได้นะคะ ใน Google AdSense นะคะสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้ไป ตั้งค่านะคะ แต่ว่าต้องมีคนติดตาม 100 คนนะคะ เดี๋ยวจะ พาไปเฮ็ดเลยนะคะ คือตอนนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เข้าไปที่ YouTube นะคะ ก็คือ ก็ไป YouTube ของเจ้าของนะคะ ก็คือเบิ่งตามเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมันสาในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ คือตอนนี้ตาเปิดขึ้นมาแล้วแม่นบ่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ไปที่รูปภาพของเจ้าของนะคะ ที่เป็นช่อง YouTube ต้องลงชื่อผู้ใช้นะคะ เป็นอีเมลที่เดียวกันกับช่อง YouTube นะคะ เป็นอีเมลเดียวกันกับช่อง YouTube ก็คือเดี๋ยวเราคลิกตรงนี้นะคะ ก็คืออันนี้เป็นช่อง YouTube ของตาเองนะคะ จะเป็นอีกช่องนึงนะคะ เป็นช่องที่ตาสมัครไว้นะคะ ตอนนี้คนติดตามของตานี่100กว่าคนแล้วนะคะเนาะ แต่ว่าตานี่ได้สมัครแล้วก็เลยอยากจะบอกวิธีการเข้าไปนะคะ โอเค บ่หลายนะคะ หลังจากที่เขาเข้ามาตรงนี้นะคะ ให้เขาเข้าไปคลิกตรง YouTube Studio นะคะ YouTube Studio นะคะ ตรง ฟันเฟืองเนี่ยค่ะ ปึ๊บ รอนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่ มันมาตรงนี้นะคะ ไอเด้งมาหน้านี้นะคะ มันก็จะเป็นหน้า dashboard นะคะเป็นหน้า dashboard ให้เพื่อนๆนะคะ คลิกตรงคำว่าตั้งค่าตรงด้านซ้ายมือนะคะ คลิกตรงตั้งค่าปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าตั้งค่านี้มา แล้วก็ให้เพื่อนๆคลิกตรงคำว่าช่องนะคะ ช่องนะคะ อันดับที่2ช่องปุ๊บ คลิกช่อง เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้แต่จะบอกถึงเนาะคะเนาะ เราก็ไปที่ตรงตั้งค่าขั้นสูงนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกตรงตั้งค่าขั้นสูงนะ เรากำลังสิไป สร้าง URL ของช่องนะคะเนาะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ แล้วเพื่อนๆสิพ้อตรงนี้ค่ะ แสดงตรงข้างล่างจำนวนแสดง จำนวนผู้ติดตามนะคะ ตรงนี้คันเราอยากแสดงจำนวนผู้ติดตามของช่องเราก็สามารถที่จะกดได้แล้วมันก็สิโชว์ให้ทุกคนเห็นคันเราบ่อยากโชว์เราก็ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะคะเนาะ ให้เราไปตรงนี้ค่ะ จัดการบัญชี YouTube นะคะ คลิกเลยค่ะ ปึ๊บ คลิก โอเค พอมันเด้งมาหน้านี้เนาะค่ะเนาะมันก็สิบอกไอช่อง YouTube ของคุณนี่คือแสดงตัวตนของแบบสาธารณะเนาะค่ะนะช่องของเฮาให้เฮามาคลิกตรงคำว่าดูการตั้งค่าขั้นสูงนะคะ คลิกเลยค่ะปึ๊บไปอย่างรวดเร็ว มันก็สิขึ้นมาตั้งค่าขั้นสูงนะคะ มันก็สิบอกช่องของเฮามีอีหยังแน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ให้เพื่อนๆมาเบิ่ง URL ที่กำหนดเองนะคะ URL นะบอกแบบภาษาบ้านเฮาเนาะ URL ที่กำหนดเองให้คลิกตรงคุณมีสิทธิ์ใช้ URL กำหนดเองโดยจะได้รับสิทธิ์ที่นี่นะคะก็คือคลิกตรงนี้เลยค่ะ เฉพาะคนที่มีผู้ติดตาม100คนขึ้นนะคะ มันถึงจะสามารถเฮ็ดได้หากเกิดว่าผู้ใดบ่ทันได้ถึงก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดได้นะคะ โอเค คลิกเลยค่ะปุ๊บวันนี้รับ URL ที่กำหนดเอง อันนี้จะเป็นลักษณะของ URL เฮาเนาะค่ะเนาะ URL มันก็จะขึ้นมาให้เฮาเป็น youtube.com/ เนี่ยมันสิให้เฮาดอก มันสิให้เฮาเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาก็เลือกเลือกเลือกเฮาก็เลือกเอา โอเค แล้วก็คลิกเข้ามาฉันได้อ่านและยอมรับข้อความแล้ว ติ๊กปุ๊บนะคะ แล้วเฮาก็กดเปลี่ยนตัวนี้นะคะเนาะ เปลี่ยน URL นะคะเปลี่ยน URL นะคะเนาะยืนยัน URL ที่กำหนดเองแน่ใจหรือไม่ว่าต้องการเปลี่ยน URL ของคุณเป็นจิ๊ดๆๆมันก็สิบอกมาให้เฮาแบบนี้ เมื่อยืนยันนี้แล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนหรือโอนให้ผู้อื่นได้อีกนะคะ มันก็บอกว่าบ่สามารถที่จะโอนหรือเปลี่ยนได้เฮาก็บันทึกตรงนี้ไว้นะคะเนาะเฮากับเซฟตรงนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเฮาต้องรู้ว่าของเจ้าของมันคืออีหยังนะคะ แล้วก็ยืนยันตัวเลือกปุ๊บคลิกเลยค่ะ คลิกปุ๊บก็ยืนยันว่าเฮาต้องเอา URL นี่จังซี่นะคะก็เซฟไปหลังจากที่เฮาได้แบบนี้มาแล้วเนาะเฮาก็ยืนยันตัวเลือกเลยเนาะค่ะเนาะยืนยันปุ๊บนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อยืนยัน URL นี้ที่กำหนดนี้แล้วนะคะ บอกว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนหรือโอนให้ผู้อื่นได้อีกนะคะ ก็คือเราบ่สามารถที่จะไปโอนให้ผู้อื่นได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการที่เราจะสั่งแล้วก็ยืนยันURL ของเรานะคะเนาะ อันนี้ก็คือแต่จะบ่ยืนยันเนาะค่ะเนาะ ก็คืออันนี้เฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างซื่อเพื่อที่จะเข้ามาถูกต้องว่าวิธีการที่เราจะมาเฮ็ดURL นะคะเฮ็ดแบบใดแล้วเข้าไปตรงใดนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะให้ทุกคนเข้าไปเฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ที่กำลังมีช่อง YouTube ของเจ้าของเนาะค่ะเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะคันเกิดว่าผู้ใดมักคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ตาพร้อมนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ